ตกลงคุณพร้อมจะเล่าทุกเรื่องให้ผมฟังได้หรือยัง
มีคนพยายามจะฆ่าฉัน ฉันก็เลยต้องมาหลบอยู่ในที่ปลอดภัย ส่วนไอ้เรื่องข่าวที่รถตกน้ำ มันก็เป็นแค่การจัดฉาก เพื่อให้คนคิดว่าฉันตายไปแล้วเพราะอุบัติเหตุแล้วก็หาศพไม่เจอ เพราะว่าคนที่ส่งมาจัดการฉันคิดว่ายิงฉันตายไปละ
ฝีมือคุณณัฐพลเหรอ
ฉันก็ไม่มีหลักฐานหรอกว่าเป็นเขาอะ ทีนี้คุณจะเข้าใจฉันหรือยังล่ะ ว่าทำไมฉันถึงต้องโกหก บอกคนอื่นไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร
คุณก็แค่กลับไป
ฉันไม่กลับ ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นอะ เพราะแม่ก็ไม่เชื่อสิ่งที่ฉันพูดอยู่ดี ฉันไม่อยากตายจริงๆอีกรอบหรอกนะ
แล้วคุณจะใช้ชีวิตต่อในฐานะคนที่ตายไปแล้วได้ยังไง
ถ้ายังหาศพฉันไม่เจอ ก็ต้องรออีกสองปีถึงจะยื่นว่าฉันเป็นคนสาบสูญได้ แต่ระหว่างนี้ ฉันขอเวลาอีกแค่หกเดือน ให้หลบอยู่ในที่ปลอดภัย พอเรื่องเงียบ ฉันก็จะไปเริ่มต้นใหม่ที่สวิต ถึงตอนนั้น ทุกคนก็จะรู้ว่าฉันยังอยู่ ยังไม่ตาย แล้วก็ไม่มีใครตามไปทำอันตรายฉันได้ด้วย
คุณถึงพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่ที่นี่ต่อ
ใช่ ขอให้ฉันอยู่ที่นี่ต่อเถอะนะ
ก็ได้ แต่ผมมีข้อแลกเปลี่ยน คุณต้องแต่งงานกับผม
แต่งงานเหรอ
อย่าคิดว่าผมอยากแต่งงานกับคุณจริงๆนะ ผมก็แค่ต้องการใครสักคน ที่ทำให้แม่ผมเปลี่ยนใจไม่จับคู่ผมกับใครต่อใครอีก โดยเฉพาะไขแสง
คุณก็เลยจะให้ฉัน มาแต่งงานกับคุณเนี่ยนะ
ใช่ ไหนๆคุณก็ลงทุนลงแรงทำให้ที่บ้านผมเข้าใจผิดไปแล้วนี่ คุณแค่สานต่อให้มันจบไป พอครบกำหนดที่คุณจะต้องไปเราก็แค่เลิกกัน ผมจะได้ดูเป็นคนที่ล้มเหลวทางด้านความรักอยู่กับใครไม่ได้ แม่ผมจะได้เลิกบังคับให้ผมแต่งงานกับใครสักที แลกกับการที่ คุณได้อยู่ที่นี่ในฐานะคุณสวย แบบไม่มีใครสงสัย คุณจะว่าไง คุณมีทางเลือกไม่มากไปกว่านี้หรอกนะ
คุณสวย คุณสวยยังบ่ไป แสดงว่าคุณสวยสิบ่ไปจากหมองนี้แล้ว คือจังที่บอกเขามาว่านี่หลีแม่นบ่จ้า
ใช่จ้ะ พี่จะอยู่ แต่งงานที่นี่
แต่งงาน คุณสวยสิแต่งงานกับนายปีติจ้า เย้
BugabooInter